หลายๆคนนะครับชอบอินเทอร์เน็ตแบบรายปีนะครับก็คอมเมนต์มาถามผมเรื่อยๆเลยนะครับว่าอินเทอร์เน็ตแบบรายปีเนี่ยมีแบบกดเลขรหัสไหม จะสมัครยังไงบ้างนะครับต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้เลยนะครับว่าในปัจจุบันนี้นะครับในปี 2568 เนี่ย แบบรายปีถูกๆเหมือนสมัยก่อนเนี่ยแทบไม่มีแล้วนะครับพูดง่ายๆเลยคือมันไม่มีนั่นเองนะ <laughs> ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับกับอินเทอร์เน็ตที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจึงไม่มีแล้วนั่นเองนะครับก็จะมีแบบเปิดซิมใหม่นะครับซึ่งผมก็เคยทำคลิปวิดีโอบอกเล่าบอกกล่าวกันไปแล้วนะครับหน้าปกแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างก็แล้วกันนะครับลองไปดูไปรับชมกันอีกรอบก็ได้นะครับสำหรับผู้ที่เปิดซิมใหม่นะครับส่วนสำหรับคนที่ใช้ซิมเก่าๆอยู่และต้องการอินเทอร์เน็ตแบบรายปีเนี่ยตอนนี้นะครับมันก็ จะมีวิธีทำอยู่นะครับมันมีวิธีทำอยู่นะแต่ว่าจะให้เป็นแบบกดเลขรหัสแบบเดิมเนี่ยตอนนี้ไม่มีนะครับตอนนี้ยังไม่มีนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการสมัครอินเทอร์เน็ตแบบรายปีนะครับของซิมเก่าๆเนี่ยต้องทำยังไงนะครับมาลองรับชมกันเลยนะไปเลย การสมัครเน็ตรายปีด้วยซิมเดิมนะครับซิมเก่าเนี่ยก็ต้องใช้วิธีสมัครที่ True Money Wallet นะครับแอปนี้เลยนะครับมันก็จะมีช่องทางการสมัครอยู่ครับแต่ว่าวันนี้ผมจะสมัครทางเว็บไซต์นะครับเพราะว่าเผื่อหลายๆคนเนี่ยไม่มี True Money Wallet นะครับไม่มีบัญชีเลยไม่เคยเปิดเลยหรือโดนปิดบัญชีไปนะครับ <laughs> โดนปิดบัญชีไปอย่างเงี้ยไม่สามารถที่จะใช้บัญชี True Money Wallet ได้อะไรอย่างนี้นะครับอ่ะก็มาสมัครช่องทางเว็บไซต์แบบนี้ก็ได้นะครับอันดับแรกเลยต้องทำอย่างนี้ก่อนนะครับ ให้เรากดตรงนี้ก่อนนะครับดอกจัน900ดอกจัน8138สี่เหลี่ยมนะครับแล้วโทรออกนะครับ พอโทรออกไปแล้วเนี่ยก็จะได้ SMS นะครับหน้าตาแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเปิด SMS ให้ดูนี่มาแล้วนะครับเปิดจิ้มไปเลยนะครับนี่ SMS ก็จะเป็นแบบนี้นะครับคุณไม่สามารถสมัครแพ็กเกจนี้ได้เราไม่ต้องสนใจครับสนใจแค่เว็บไซต์เห็นไหมครับมันจะมี tmvh.co นะครับก็จิ้มตรงนี้ไปได้เลยครับมันก็จะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของ True Money Wallet ครับเป็นในรูปแบบเว็บไซต์ครับมันจะเหมือนกับ True Money เลยนะนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับเห็นด้านล่างสุดไหมครับมันจะเป็นรูปคนเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีเบอร์โทรของเราตรงนี้ถ้าใครยังไม่เคยเข้าสู่ระบบก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็เข้าสู่บัญชีให้เรียบร้อยนะครับถ้าเข้าสู่บัญชีเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่หมายเลขอะไรอะไรก็ว่ากันไปนะครับใช้มากี่ปีกี่เดือนนะครับมันจะมีบอกด้วยนะอ่ะคราวนี้นะครับเราก็มาตรงนี้นะครับด้านล่างสุดนะอันที่2จากซ้ายนะครับแพ็กเกจนะครับจิ้มไปได้เลยนะครับนี่ แล้วด้านบนเห็นไหมครับ ด้านบนสุดเลยนะครับ มันจะมีคำว่าเน็ต 5G นะครับ ไม่อั้น 1 วันนี่แล้วก็เลื่อนไปทางซ้ายครับ ไม่อั้น 2 วัน ไม่อั้น 7 วัน ไม่อั้น 30 วัน ต่ออายุอัตโนมัตินะครับ เต็มสปีด เต็มสปีด 2-3 วัน เต็มสปีด 7 วัน 15 วัน 30 วัน student วัยเก๋ามาราธอนเฮ มาถึงคำว่ามาราธอนเห็นไหมครับ ก็จิ้มตรงมาราธอนไปได้เลยครับ จิ้มปัก ก็จะเจอแพ็กเกจแบบนี้ครับนี่ ก็จะมีเยอะเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนไปข้างล่างสุดเลยนะครับนี่ ก็จะมีแพ็กเกจ6เมกะบิตครับ 365 วันนะฮะเห็นไหมครับนี่คือ 1 ปีนะครับ แล้วก็ 180 วันก็คือครึ่งปีครับ6เมกแล้วก็มีแบบ4เมกครับ180 วันนะครับ แล้วก็6เมกแบบ90 วันหรือว่า 3 เดือนนั่นเองนะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ rate นี้นะครับ ซึ่ง 1 ปีเนี่ย ก็จะมีราคาค่อนข้างจะสูงเลยครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปครับ ยุคสมัยมันเปลี่ยนอะไรๆมันก็เปลี่ยนไปหมดนะครับ ตอนนี้ถ้าใครจะสมัครแบบรายปีด้วยซิมเก่าซิมเดิมก็ต้องมาช่องทางแบบนี้แหละครับอ่ะผมจะสาธิตให้ดูก่อนนะครับว่า 365 วันเขาเป็นยังไงนะรายละเอียดนะจิ้มไปเลยนะครับ นี่เขาก็จะบอกรายละเอียดแบบนี้ครับเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด6เมกะบิตนะครับ365 วันนะราคา 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทเนี่ยเฉลี่ยเป็นเดือนก็ตกประมาณ200 กว่าบาทครับ เฉลี่ยเป็นเดือนนะก็ตกประมาณ200 กว่าบาทถ้าเปรียบเทียบกับ เน็ต ที่มีในยุคปัจจุบันปี 68 นี้นะครับก็ราคาเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับไม่แพงจนเกินไปครับก็คือกลางๆนั่นเองนะ <laughs> เพราะว่าราคาณปัจจุบันก็อยู่ประมาณนี้250 300 อัพนะครับราคาต่อเดือนนะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะความเร็วสูงสุดขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับ4G เนี่ยเท่ากับ100เมกะบิตนะครับแล้วก็ 3G เนี่ยเท่ากับ400แล้ว 3G เนี่ยเท่ากับ42เมกะบิตนั่นเองนะครับก็กดสีแดงๆได้เลยนะครับทุกคนจึกนี่ถ้าใครสนใจนะครับ อ่ะเขาก็จะบอกแบบนี้ครับว่า ให้ชำระผ่าน True Money Wallet อ้าว ไม่มีบัญชี True แล้วจะสมัครได้ยังไงใช่ไหม <laughs> มันจะมีตรงนี้ครับ เปลี่ยนช่องทางนี่สีฟ้าๆเล็กๆเนี่ยนะครับแล้วก็กดจิ้มไปได้เลยครับนี่ ก็ระบบก็จะทำการเปลี่ยนเส้นทางให้เรานะครับว่าเราสามารถที่จะเติม เงิน เข้าไปในซิมเพื่อสมัครได้นะครับนี่มันก็จะมีคำว่าตัดผ่านซิม ตัดผ่านเงินในซิมนะครับ 2,675 บาทนะก็ตีไป 2,700 แล้วครับ นะก็เติมเงินเข้าซิมได้เลยครับแล้วก็ทำการจิ้มตรงนี้ครับนี่เห็นไหมครับผมเนี่ยยอดเงินไม่พอนะครับเฮ้ผมมีอยู่9บาทเองนะฮะก็ต้องเติมเงินอีกโอ้ย 2,000 กว่านะครับแล้วก็กดยืนยันได้เลยเดี๋ยวผมจะลองกดยืนยันดูนะครับว่าเป็นอย่างไงนะครับอันนี้ผมยังไม่มีเงินยังไม่ได้เติมเงินเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดดูนะจึกนี่ยืนยันนะครับอ่ะเขาก็จะบอกว่าเงินในซิม ไม่พอสั่งซื้อแพ็กเกจนะครับกรุณาเติมเงินหรือเปลี่ยนแพ็กเกจนะเราก็จะบอกแบบนี้นั่นเองนะครับ นี่แหละครับก็คือวิธีการซื้ออินเทอร์เน็ตแบบรายปีนะครับในปัจจุบันนี้นะครับปัจจุบันนี้การกดเลขรหัสเนี่ยมันก็ยังไม่มีออกมานะครับมันจะมีเฉพาะซิมใหม่เท่านั้นนะครับหน้าปกแบบนี้เลยนะ อันนี้คือซิมใหม่เท่านั้นนะครับแต่ถ้าเป็นซิมเก่าๆเนี่ยก็จะมาก็ต้องมาช่องทางนี้เท่านั้นนะครับและอีกอย่างหนึ่งครับ คือถ้าเราเข้าเว็บไซต์นี้ใช่ไหม เราไปที่หน้าหลักครับนี่หน้าหลักตรงด้านซ้ายสุดนะครับบางทีเนี่ยมันก็จะมีแพ็กเกจลับเฉพาะคุณนะครับเห็นไหมครับนี่เน็ตไม่อั้นไม่ลด speed 8 เมกะบิตนะครับ30 วันต่ออายุอัตโนมัตินะครับทุกๆเดือนเลยนะครับ186 บาทเองถูกกว่า6เมกะบิตอีกนะครับ ถูกกว่า6เมกะบิตอีกนะ6เมกะบิตเฉลี่ยแล้วก็200กว่าบาทนะครับเดี๋ยวผมจิ้มให้ดูเกิดว่ารายละเอียดของเขาเป็นยังไงนะครับเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed 8เมกะบิตนะครับ30 วันต่ออายุอัตโนมัตินะรับสิทธิ์ใช้ 4G 3G 8 GPRS นะครับความเร็วสูงสุดที่8เมกะบิตไม่อั้นไม่ลด speed นี่ระยะเวลาการใช้งานต่ออายุอัตโนมัตินะครับหักเงินในซิม เวลา 5:59 ของวันที่30นับจากวันที่สมัครนะครับนี่ ไม่ลด speed เลยและก็ถูกกว่าด้วย ฉะนั้น ถ้าจะสมัครเน็ตรายปีอ่ะเราไปดูข้อมูลก่อนก็ได้นะครับไปดูข้อมูลก่อนแล้วเราก็มาเปรียบเทียบกับแพ็กเกจพิเศษที่เขาให้มาหน้าแรกเลยนะครับนี่หน้าแรกเลยนะแล้วก็ มีอีกอันนึงครับก็คือความเร็ว15ครับไม่อั้นไม่ลด speed 219 บาทเองซึ่งก็ถูกกว่า รายปีตรงนั้นนะครับ222 บาทแต่นี้219 บาทนะครับแต่ว่าแพ็กเกจพิเศษเฉพาะคุณแบบนี้ มันจะไม่ได้กันทุกเบอร์ทุกซิมนะครับแล้วแต่ ระบบจะให้ใครก็สุดแล้วแต่เลยนะครับเขาจะสุ่มให้นะ <laughs> เขาจะสุ่มให้นะครับว่าเบอร์นั้นๆของคุณผู้ชมเนี่ยมีแพ็กเกจแบบไหนนะครับเหมาะสมกับคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเนี่ยชอบสมัครใช่ไหมคุณผู้ชมชอบสมัครเน็ตแบบไหนเขาก็จะประมวลมาว่า เน็ตที่น่าสนใจโปรลับเฉพาะคุณน่าจะเป็นแบบนี้นะเขาก็จะสุ่มมาให้แบบนี้ครับของผมเนี่ยได้8เมกะบิต186 บาทโคตรถูกถือว่าถูกมากๆนะครับถือว่าถูกมากๆและนี่แหละครับก็คืออีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตใช้นะครับแบบยาวๆเลย คือต้องบอกว่าถ้ามันเป็นถ้าสมัครถ้ามันมีแบบ8เมกะบิตแบบนี้186 บาทก็คือ มันก็สามารถเป็นรายปีได้คุณผู้ชมก็จัดไปเลยถ้าเติมเงินไปทีเดียวเลยเป็นพันอย่างเงี้ยให้มันต่ออัตโนมัติไปเรื่อยๆนะครับมันก็อยู่ไปได้เป็นปีนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีครับที่สามารถสมัครด้วยซิมเก่านะครับถ้าใครต้องการอินเทอร์เน็ตแบบรายปีอินเทอร์เน็ตแบบระยะยาวนะครับและถ้าคุณผู้ชมโชคดีเนี่ยก็อาจจะมีแพ็กเกจพิเศษแบบนี้ครับแบบที่ผมได้เนี่ยแหละสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปนะบ๊ายบายกิ้วกิ้ว